กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏ เล่มที่ ห้าสิบ พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย เถระคาถา เล่มที่สอง ภาคที่สาม หน้าที่สอง ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ขอน้อมนำการระลึกกราบไหว้ ตามที่ท่านอรรถกถาจารย์ได้แสดงไว้ในปรมัตถทีปนีอรรถกถา ขุททกนิกาย เถระคาถา คันถารัมภกถา ข้าพเจ้าขอไหว้พระโลกนาถเจ้า ผู้มีพระทัยเปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จถึงฝั่งแห่งสาคร คือเยยธรรมได้แล้ว ทรงแสดงธรรมอันละเอียดลึกล้ำ มีในอันวิจิตร ข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมอันสูงสุด ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้ว ซึ่งเป็นเครื่องนำผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ออกไปจากโลก ข้าพเจ้าขอไหว้พระอริยสงฆ์ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ มีศีลเป็นต้น สถิตมั่นอยู่ในมรรคและผล เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม ด้วยเดชานุภาพแห่งบุญที่เกิดจากการไหว้พระรัตนตรัย ดังได้พรรณนามานี้ ขอข้าพเจ้าจงปลอดจากอันตรายในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ คาถาเหล่านั้นใดที่ปราศจากอามิตร อันพระเถระทั้งหลายผู้เสร็จกิจแล้ว ผู้คงที่มีพระอสีติสาวกเถระเป็นต้น และพระเถรีทั้งหลายได้กล่าวภาษิตแล้ว และคาถาเหล่าใดที่ลึกล้ำละเอียดอ่อน สดับแล้วโดยวิธีมีอุทานเป็นต้น ปฏิสังยุตด้วยสุญญตธรรม ประกาศธรรมของพระอริยเจ้า พระธรรมสังคหกาจารย์ทั้งหลาย ผู้คงที่ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ รวบรวมคาถาเหล่านั้นไว้ ในคัมภีร์ขุททกนิกาย โดยเรียกชื่อว่า เถระคาถา และเถระคาถาอันที่จริง การแต่งอรรถกถาพรรณนาความลำดับบทที่มีอรรถอันลึกซึ้งที่ท่านอรรถกถาได้ทำแล้ว มิใช่ของที่ทำได้ง่ายเลย เพราะเป็นอรรถที่จะพึงหยั่งถึงได้ ก็ด้วยคัมภีรญาณ แต่เพราะอรรถกถาจะช่วยทรงศาสนาของพระศาสดาไว้ได้ ทั้งวินิจฉัยของบรรดาบุปผาจารย์ ผู้เปรียบปานด้วยราชสีห์ก็จะยังคงดำรงอยู่ด้วย ฉะนั้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมด้วยใจศรัทธายิ่ง ผู้ที่มีอุปการะคุณทำให้ศาสนายังคงเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้าขอได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมแท้ตลอดกาลนาน จวบจนสิ้นวัฏสงสารด้วยเถิด กราบอนุโมทนาสาธุ ธรรมรักษา ธรรมะคุ้มครอง ธรรมะสวัสดีครับ